สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทาลิปนานพอทาแล้วแบบ จึ้งมากนะคะตกใจหน้าตัวเองทาลิปแล้วแบบมันสวยงามขนาดนี้นะคะ มา ก็ อยากชวนเพื่อนๆคุยนะคะว่า มัน เคยดูหนังเรื่องนี้ไหม The Secret นะคะที่จริงๆแล้วรอนดาเบิร์นเนี่ยก่อนที่เขาจะทำหนังสือ The Secret อะ เป้าหมายของเขาคือการทำภาพยนตร์นะทำหนังเรื่อง The Secret นี่แหละเพราะว่า ถ้าใครเคยดูนะเขาจะบอกว่าโอ้ยอยู่ดีชีวิตฉันมันก็แบบ ถึงจุด ที่มันตกต่ำเกิดเรื่องราวต่างๆในชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้ว พอลูกสาวเอา หนังสือมาให้อ่าน นะคะก็เลยอยู่ดีๆไปเก็ตว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ มันเป็นกฎหนึ่งอะที่คนรวยหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขารู้กันอะว่า หรือว่าพระพุทธเจ้าก็ยังสอนเลยนะว่ามนุษย์เป็นดั่งที่ตนคิดอะก็คือเราคิดอะไรมันจะดึงดูดสิ่งนั้นที่มันเหมือนเหมือนกันมาถูกไหมคะทีนี้ ในหนัง The Secret เนี่ยซึ่งขวัญก็อ่านหนังสือมาก่อนนะแต่พอมาดูหนังเนี่ยเราเลยเข้าใจเพราะว่า รอนดาเบิร์นเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์มาก่อน แล้วทีเนี้ยคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยมันจะเก่งในเรื่องของการ เอาเนื้อหามาย่อยแล้วก็เอามาจับกลุ่มรวมกันให้กลายเป็นเรื่องราวได้นะคะทีนี้ครูอั๋นเนี่ยเคยเป็นโปรดิวเซอร์ <laughs> เป็นคนทำรายการโทรทัศน์มาก่อนก็เลยเข้าใจรอนดาเบิร์นว่าอ๋อมันแยกย่อยออกมาแล้วมันได้ความรู้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ จับเป็นกลุ่มความรู้แล้วถึงทำเป็นหนังสือออกมาได้นะคะถ้าใครยังไม่เคยอ่านนะ ไปอ่านเลยนะคะ หนังสือ The Secret นะมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะแล้วก็มีหนังด้วยอยู่ใน YouTube นะคะคุณไป search ได้เลย The Secret นะคะสวัสดีค่ะคุณพี่อมรราช <laughs> ทีนี้ โอ้โหอันนี้เข้ากับคุณพี่บุ๋มมากเลยนะคะ เข้ากับเจ๊เพียวมากเพราะว่าวันนี้อยู่ดี get เรื่องหนึ่งว่าในหนัง The Secret อ่ะคุณไปตอนท้ายๆของเรื่องเลยนะเข้าไปดูใน YouTube เลยนะ search เลยนะ The Secret ภาคไทยคุณเข้าไปดูได้เลย เขาบอกว่า คุณลุงหนวดหนวดอ่ะกูอ่านจำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> เขาบอกว่า เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่ง ที่จักรวาลเนี่ยหรือว่าซอสเนี่ยให้เรามาเกิดมีชีวิตนี้แล้วเนี่ย เขาไม่ได้มีป้ายกำกับหรือว่าปักหมุดมาว่าคนคนนี้จะต้องทำอาชีพอะไร คนคนนี้จะต้องไปเป็นอะไร ไม่ได้กำหนดมาเลยให้เราอ่ะมีสิทธิ์โดยกำเนิดว่าเราอยากจะเลือกเป็นอะไร ไปดูนะ ทีนี้ ก็เลยมาเก็ตว่าเฮ้ยคำว่าเกิดใหม่ได้เสมอเลือกใหม่ได้เสมอมันก็คือเรื่องนั้นแหละว่าเราอ่ะมีสิทธิ์โดยกำเนิดอยู่แล้วว่าเรามาอยู่บนโลกนี้เราจะเลือกเรื่องอะไรจะเอาเรื่องอะไร แล้วเราจะเป็นอะไรเราจะเล่นอะไร จะไปอยู่ในบทบาทไหน สวัสดีค่ะคุณส้มซ่า นะคะดังนั้น มันเลยแบบ พอยิ่งกระจ่างกับที่ตัวเองยิ่งเข้าใจนะว่าอ๋อบทบาทหน้าที่หรือว่าเรื่องที่เราอยากเลือกให้มันเกิดในชีวิตอะเราเลือกได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วมันเป็นโชคดีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น นีล โดนัลด์ วอชคนนี้เลยนะคะคุณลุงหน้าหนวดๆเนี่ยนีล โดนัลด์ วอชนะคะเขาบอกว่า โชคดีมาก ที่ เขาไม่ได้ ปักป้ายปักหมุดหรือมีข้อกำหนดมาว่าใครเกิด มาแล้วต้องทำอะไรสวัสดีค่ะคุณนโมกำลังคิดถึงนโมอยู่เลย เนาะ ทีนี้ ดังนั้นไม่ว่าในอดีตของคุณอดีตนี่คือแบบเนี่ย2 วิเมื่อกี้หรือว่า 4-5 ปีหรือตั้งแต่เด็กของคุณมาคุณจะเป็นอะไรอ่ะ คุณสามารถเลือกใหม่และทำใหม่ได้นะลงมือทำใหม่ได้นะตอนนี้เลย นะคะอันก็เลยแบบว่ะดีว่ะเรื่องนี้น่าเอามาพูดให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วก็ เพราะว่าอะไรถ้าเราไปนึกถึงอดีตวนซ้ำ คิดถึงเรื่องที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้อยากได้กฎแรงดึงดูดหรือพลังจากตัวเรานี่แหละมันจะไปดึงเรื่องนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ใช่ไหมขอบคุณส้มซ่าเช่นกันค่ะขอบคุณที่ช่วยแชร์ขอบคุณที่ช่วยคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆจะได้เห็นไลฟ์นี้นะไม่ได้พิมพ์หัวข้อเพราะว่า อยู่อยากไลฟ์ก็กดเลยนะคะ <laughs> เนาะดังนั้น ลองดูซิว่าวันเนี้ยณตอนนี้ลองถามใจตัวเองซิว่าเฮ้ยเราอยาก ทำอะไรหรือเราเบื่อเรื่องเก่าๆในชีวิตแล้วเราอยากจะกินอาหารเมนูใหม่อยากจะไปที่ใหม่อยากจะทำประสบการณ์ใหม่หรืออยากจะ มีอาชีพใหม่ปักป้ายใหม่ให้กับตัวเองในชีวิต ทำได้เลยนะคะโดยที่เริ่มที่ตัวเองก่อนนะก่อนหน้านี้ ก็ยอมรับเนอะว่าเราเคยมีอารมณ์ที่ไปโทษคนอื่นว่าเฮ้ยเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะ คนนั้นทำกับเรา พ่อแม่สอนเรามาแบบนี้เรามีพื้นฐานสังคมแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราโตจนสามารถเลือกได้เองรู้ในเรื่องสัจธรรมหรือเรื่องในการที่จะเป็นทำมีอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยเฮ้ยเราจะไม่โยนความรับผิดชอบ หรือเราจะไม่โยน อำนาจไปให้คนอื่นเลยเราจะกลับมาที่ตัวเองแล้วถามตัวเองว่าเฮ้ยเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราแล้วเราไม่ชอบอะ เรื่องอะไรที่เราอยากให้มันเกิดกับชีวิตเราหรือแบบไหนรูปแบบไหนกันแน่ที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะให้เรา ไปหาภาพ ไปเขียนไปรู้สึกถึงสิ่งนั้นหรือว่าไปดูต้นแบบหรือคนหรือชีวิตในรูปแบบที่เราอยากได้หรือข้าวของหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากได้เราก็ไปเสพไปดูสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดปรากฏขึ้นในชีวิตเราเองแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะมันต้องเกิดจากการทิ้งของเก่าที่เราแบบไม่ได้จะเอามันอะออกไปก่อนด้วยนะต้องยอมรับว่าเอ้ยสิ่งนี้มันไม่เหมาะกับเราสิ่งนี้เราไม่ได้ชอบแล้วอะไรล่ะที่เราชอบนะคะมันจะต้อง เขาเรียกอะไรทำให้มันคู่ควรกันด้วยนะคะกับสิ่งที่คุณจะได้ใหม่ นะคะอย่างเช่น เนี่ยโอกาสทางเรื่องงานหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีถ้าเราอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ออกไป action หรือไปทำก็ไม่ได้ไปเจอผู้คนหรืออะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานเขียนเรื่องตู้กดน้ำใช่ไหมคะคือหวานเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆจริงๆนะ บางเรื่องก็ ไม่กล้าทำอะไรใหม่ให้ตัวเองเป็นเหมือนกันอยู่ใน comfort zone นะคะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ย ก็ ลงไปกดน้ำลงลิฟต์อยู่คอนโดแล้วก็ลงลิฟต์ไปกดน้ำแล้วก็ถามซอสว่าวันนี้อยากให้ได้รู้หรือว่าได้ทำอะไรใหม่นะบอกหรือว่าส่งสัญญาณมาหน่อยนะคะปรากฏว่าเข้าลิฟต์ไปแล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเขา ถือถุงที่มีขวดน้ำข้างในก็จะไปกดเหมือนกันนะคะใต้คอนโดจะมีเครื่องกดน้ำเป็นตู้กดน้ำหยอดเหรียญบาทแล้วก็กดน้ำอะไรเงี้ยทีนี้ ก่อนก็แบบเอ้ย ถามดีไหมวะลองถามดีกว่าว่าเขาไปกดตรงไหนเผื่อเขามีที่ที่ดีกว่าหรือว่าอยู่ดีๆซอสมันไม่มีทางบังเอิญที่จะส่งเรื่องอะไรมาให้เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่หรอกทุกอย่างมันเป็นพลังงานของเราใช่ไหมก็เลยถามเขาเขาบอกว่า ผมไปกดตู้อีกฝั่งนึงครับ ผมปกติอะครูอาจจะเลี้ยวซ้ายออกจากลิฟต์แล้วเลี้ยวซ้าย แต่ว่า พี่ผู้ชายคนนี้บอกว่าผมไปกดตู้ทางขวาปุ๊บ แล้วก็ เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มันได้ น้ำดีกว่าไหมเยอะกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จริงๆอยากเบื่อเบื่อด้วยอยากจะเปลี่ยนที่กดอะไรเงี้ยก็เลยเดิน บอกว่างั้นเดี๋ยวขอตามไปดูหน่อยนะคะว่าตู้มันอยู่ตรงไหนเผื่อจะไปกดบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็ตามเขาไปเลยเขาก็เลยแบบเชิญกดก่อนเลยค่ะบอกไม่เป็นไรค่ะกดคุณกดก่อนเลย เขาก็ขวดน้ำเสร็จก่อนอ๋อมันเต็มขวดแบบนี้นี่เอง1 บาทอีกตู้หนึ่งไม่เต็มขวด นะคะขวดก็เลยโชคดีจังเลยที่ได้ตามมาเจอได้เจอแล้วก็คุณก็พามาตู้ที่มันกดดีกว่าขอบคุณนะคะก็แบบขอบคุณเข้าไปนะแต่แบบ ไม่ได้ อะไรนะแต่ว่าก็รู้สึกถึงอารมณ์นั้นนะว่าการได้รู้เพิ่ม ทั้งที่มันเป็นอยู่ในอาณาบริเวณที่เดียวกับบ้านเราหรือว่าคอนโดเราอะได้รู้เพิ่มว่ามันมีของดีอยู่ตรงเนี้ยนี่คือได้เพิ่มหนึ่งอย่างหนึ่งเรื่องในชีวิตแล้วนะ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้อยู่ดีๆคุณได้รู้อะไรเพิ่มอย่างเช่นเฮ้ยแถวบ้านคุณอยู่ดีๆสมมุติว่าเคยเลี้ยวขวาอย่างเดียวในลองเลี้ยวซ้ายออกจากบ้านไปสิมันอาจจะมีต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงามหนึ่งต้นหนึ่งดอกให้คุณได้ชื่นใจก็นับไปเลยว่ามันเป็นหนึ่งเรื่องที่คุณได้เพิ่มนะคะเอ๊ะลำเตยสวัสดีค่ะ <laughs> เนาะ แล้วก็ มันไม่ต้องแบบ มันไม่จำกัดอะ จริงๆแล้วทุกอย่างนะกว่านะช่วงนี้ฟังคือเวลาถอดเทปหรือว่าทำงานเนี่ย มันจะมีช่วงเรียบเรียงใช่ไหมขวัญก็จะแบบเปิดคลิป ของ ที่เขาแปลของบ๊อบพรอกเตอร์หรือของใครฟังใช่ไหมเขาก็จะบอกว่า ทั้งหมดเลยนะทุกคลิปมันจะ <laughs> ซอสมาบอกขวัญใช่ซอสมาในรูปแบบต่างๆแล้วที่เราจับสัญญาณความโชคดีของเราให้ทันเนาะทีนี้ บ๊อบพรอกเตอร์เขาจะบอกว่า คุณรู้ไหม คนที่ทำให้คุณอยู่ที่เดิมหรือทำให้คุณวนอยู่กับปัญหาเก่าไม่เคยใช่ใครเลยมันก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ไม่รู้เรื่องนี้ ว่าคุณสามารถเลือก สิ่งใหม่ให้กับชีวิตได้เสมอ นะคะทีนี้ ขวัญก็เลยแบบเอ๊ะแล้วทำไมบ๊อบพรอกเตอร์เนี่ยนะ บ๊อบพรอกเตอร์จะเป็นคุณลุงผมขาวๆเนาะที่ออกมาพูดในหนัง The Secret อีกหนึ่งท่าน บอกว่าเอ้ยทำไมลุงบ๊อบพรอกเตอร์เนี่ยเขาแบบแต่เขาเสียแล้วนะเขาร่างกายเขาถึงเวลาแล้วแต่ว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มมีความสุขเลยนะคะเขาก็บอกว่า ออกมาพูดเรื่องนี้อย่างมั่นใจว่าถ้าเลือกใหม่ชีวิตใหม่มันจะเกิดปรากฏไม่ต้องทำเหนื่อยทำหนักเท่าเดิมแต่โอกาสมันจะมาเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นความคิดเขาบอกอย่างนี้เลยนะโอกาสใหม่ๆเรื่องดีๆในชีวิตมันจะมาเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นความคิดเปลี่ยนเรื่องที่คุณคิดจากเรื่องเดิมๆที่มันเคยทำให้ทุกข์อะไปในเรื่องโอกาสใหม่ๆถามตัวเองเสมอฉันจะมีโอกาส ไปข้างหน้าได้ยังไงฉันจะได้ทำเรื่องที่มันดียิ่งกว่านี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้พี่บุ๋มเคยบอก อ่านไว้นะคะขอบคุณมากเลยว่า ให้ถามตัวเองเสมอว่าแล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าอันก็เลยไปหาดูประวัติของบ๊อบพรอกเตอร์ ว่าทำไมเขาถึงแบบมั่นใจแล้วก็พูดเรื่องนี้ได้บ่อยๆบ่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมปรากฏเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น ชายชาวอเมริกันเกิด อยู่ที่ฮาวาย ฮาวายนี่เป็นรัฐรัฐหนึ่งของประเทศอเมริกาเนาะ แล้วก็ เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วก็ได้เรียนหนังสือมัธยมไม่เรียนไม่จบด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าไปทำงานทำความสะอาดทั่วไปแล้วก็ไปเป็นนักดับเพลิงไปเป็นนักดับเพลิง ทีนี้ งานนักดับเพลิงก็ไม่ได้ให้ค่าตอบแทนสูง เขาก็เลยไปรับจ้างทำความสะอาดตามร้านอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ ก็ เขาก็มักด้วยความเป็นวัยรุ่นอ่ะก็มักจะไปเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยผมเป็นเด็ก ไม่จบมัธยมด้วยซ้ำผมก็เลยได้ทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ปรากฏว่าอันนี้ เข้ากับน้ำเตยมากเลย มีคนคนหนึ่ง เอาหนังสือมาให้เขาอ่าน หนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตของครูอ่านมากในช่วงนี้นะหนังสือชื่อ Think and Grow Rich Think and Grow Rich นะคะของ <coughs> ใคร Think and Grow Rich นโปเลียนฮิลนะคะ บ๊อบพรอกเตอร์นะคะได้อ่าน Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิล นะคะแล้ว เขาบอกว่า อ่านแล้วโชคดีที่อ่านหนังสือออก <laughs> คือ มันจะจริงเหรอ อุ้ยรถข้างหน้าตองเก้าค่ะแม่เลิศเลิศเลิศ มันจะจริงเหรอแค่คิดเห็นภาพตัวเองแบบมั่งคั่งสุขสบายมันจะรวยขึ้นจริงๆเหรอ แค่คิดภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี้มาบอกของแพงเลยนะใครอยากฟังต่อนะคะใครชอบเรื่องนี้พิมพ์ว่าชอบนะเดี๋ยวจะเล่าต่ออันนี้เหมือนนิทานประวัติของบ๊อบพรอกเตอร์เลยนะ เนี่ย มี มหาเศรษฐีผู้ใจดีท่านหนึ่งเอาหนังสือ Think and Grow Rich คิดแล้วรวยของนโปเลียนฮิลมาให้บ๊อบพรอกเตอร์นะคะโดยการที่เปลี่ยนแค่ความคิด หัดใช้จินตนาการเห็นภาพตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะแล้วก็ ลองดูซิว่าภายใน3 เดือนชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงใครอยากเล่นเรื่องนี้มาทำด้วยกันนะ ทีนี้อะไรดิฉันด้วยความที่ เวลาเสพเรื่องอะไรแล้วมันจะเข้ามาในชีวิตใช่ไหม เสพเรื่องอะไรแล้วมันจะเข้ามาในชีวิต คุณรู้ไหมดิฉัน ช่วง3 เดือนที่ผ่านมาดิฉันได้ไปทำงานเหมือนกับนโปเลียนฮิลเลยนโปเลียนฮิลเนี่ยเขาเป็น คนที่ มหาเศรษฐีท่านหนึ่งจ้างให้ไปสัมภาษณ์เพื่อน เพื่อนที่เป็นมหาเศรษฐีทั่วโลกอะว่า เขาคิดยังไงเขาถึงรวยเขามีแนวคิดอะไรที่มันเหมือนกันเขาถึงรวยหรือว่าเอามาเขียนเป็นหนังสือสอนคนหน่อยสิว่าคิดยังไงมันถึงรวยนโปเลียนฮิลก็เลยได้โอกาสไปอยู่ในแวดวงมหาเศรษฐี เกือบ10 ปีเลยเพราะว่าเมื่อก่อนการเดินทางมันไม่ได้ใกล้ๆเนอะเขาไปทั่วโลกเลยญี่ปุ่นจีนอเมริกา ยุโรปเนี่ยได้ไปทั่วเลยนะด้วยการได้ connection จากมหาเศรษฐีท่านนี้ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ เนี่ยแหละคนรวยเขาคิดแต่เรื่อง รวยเรื่องเนี่ยเขาก็เลยได้เรื่องนี้นะคะ บ๊อบพรอกเตอร์เมื่อได้อ่านหนังสือนี้นะคะ เขาก็อ่านแล้วเขาก็เลยลองลงมือทำแต่อันนี้เขามีแบบเพื่อนมี คนใจดีที่ให้หนังสือเนี่ยบอกเลยนะว่าก็ลองดิ สวมการเป็น บ๊อบพรอกเตอร์ก็เลยโชคดีที่มีชุดสูทดีๆหนึ่งชุดนะคะเขาก็จะจัดเวลาให้ตัวเองใครชอบเรื่องนี้บ้าง เขาจะจัดเวลาให้ตัวเองนะคะ ใส่ชุดสูท ใส่รองเท้าดีๆแต่งตัวดีๆนี่แหละไปนั่งในโรงแรม5 ดาว ไปนั่งที่ front แล้วก็ ไปเสพบรรยากาศความมั่งคั่งร่ำรวย ใช่ไหมชอบใช่ไหมส้มซ่าขอบคุณค่ะ สักอาทิตย์ละครั้งหรือว่าจำไม่ได้ว่า3 วันครั้งหรืออะไรนี่แหละประมาณนี้แต่เขาไปบ่อยๆนะเพื่อไปเสพบรรยากาศตรงนั้นมา แล้ว ว้าวฝนตกมั่งคั่งร่ำรวยมากเลยน้ำฝนขอบคุณนะคะ แล้วปรากฏว่า ประมาณอาทิตย์ที่2 หรือ 3หลังจากที่เขาทำแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ดีๆมีคนมาถาม ว่า มีใครที่แบบรับจ้างเหมาทำความสะอาดตึกสูงๆบ้างไหม ซึ่งบ๊อบพอกเตอร์ตอนนั้นก็เป็นคนทำความสะอาดใน restaurant ในร้านอาหารร้านนั้นแหละ เขาก็เลยรับโอกาสนั้นมา เขาก็เลยรับโอกาสนั้นมาแล้วด้วยความที่อะไรเขาเป็น นักดับเพลิง ซึ่งมีทักษะในการ โรยตัวลงมาจากตึกสูงอยู่แล้วคุณนึกถึงคนที่เช็ดหน้าต่างคอนโดเนี่ยเช็ดหน้าต่างตึกสูงดิ เขาก็เลย ได้รับงานแบบนี้ แล้วรายได้เขาก็เพิ่มสูงขึ้น จากแค่ภารโรงจากแค่คนทำความสะอาดในร้านอาหารกับโรงเรียนหลังเลิกเรียน 10 เท่า จาก 4,000 เป็นเท่าไหร่เป็น1 ล้านน่ะ ภายในเวลาแค่3 เดือน รายได้เพิ่มขึ้นดีดเลย จากงานเดิมด้วยนะจากทักษะเดิมที่ตัวเองมีด้วย ง่ายไหม เนี่ยแล้วปรากฏ3 เดือนที่ผ่านมาก่อนก็ไปนั่งฟังสัมมนาของมหาเศรษฐี ที่เขา อัปเกรดธุรกิจตัวเองตลอดเวลาเพื่อรองรับกับข้อตกลงใหม่ๆบนโลกนี้อ่ะเธอ ฉันก็โทรไปเมาท์มอยกับพี่รจนาเนอะว่าเอ้ยพี่หนูได้ไปฟัง มหาเศรษฐีเขาสัมมนากันนู่นนี่นั่น พี่รจนาบอกเธอเป็นนโปเลียนฮิลพี่รจนาเก่งมากเลยนะนางแบบเป็นคลังความรู้ของซอสเลยนะ เธอเป็นนโปเลียนฮิลไงเธอได้ไปฟังสัมมนามหาเศรษฐีมาเนี่ยแล้วเธอก็แบบเป็นนักถอดความเธอก็ได้ความรู้นะมาใช้มาเขียนบอกผู้คนหรือว่ามาแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยบอกจริงว่ะ ฉันต้องแบบอินกับนโปเลียนฮิลมากๆแน่เลยอ่ะฉันได้แบบเดียวกับที่นโปเลียนฮิลทำเลยอ่ะ ใช่ไหมชอบไหมหนับเตยชอบใช่ไหมคะ ปรากฏว่า บ๊อบพรอกเตอร์ก็เลย เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นช่วงโอกาสของคนด้วยเนอะเพราะว่าเขาไปอยู่ใน มันเป็นช่วงปีที่หลายๆเมืองใน หลายเมืองใหญ่ในโลกนี้มันมีตึกสูงเขาแข่งความสูงกันนะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนตึก Empire State เนอะที่อเมริกา ตึก โอ้แต่ละประเทศจะแข่งนวัตกรรมกันด้วยการสร้างตึกสูง บ๊อบพรอกเตอร์ก็เลยได้ขยายงานตัวเองเนี่ยออกไป ทุกเมืองใหญ่ในประเทศในโลกนี้ ก็เลยได้เงินเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็น10 เท่า100 เท่าเลยจากการที่มีบริษัทของตัวเองขยายไปทั่วโลก จากหนังสือ Think and Grow Rich นะคะแต่คิดแล้ว มันคิดแล้วรวยใช่ไหมแต่คิดแล้วต้องลงมือทำด้วยนะเขาก็ทำให้มันสอดคล้องเขาก็ทำ แล้วก็ ถามว่าระหว่างทางนโปเลียนฮิลมีปัญหาความกลับไปที่หลุมดำกลับไปที่เรื่องเก่าๆในชีวิตไหม มีนะคะแต่ว่าอุ้ยทะเบียนตองหกเลิศ มี แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลามันจะดิ่งอ่ะ เขาจะ awareness เขาจะเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าพลังงานคุณกำลังจะดิ่งแล้วนะ ธุรกิจคุณเริ่ม แปลกๆไม่ใช่แบบช่วงแรกแล้วเนี่ย คุณต้องกลับไปเข้ม กับความปรารถนาของคุณว่าคุณอะ ต้องการอะไรในชีวิต แล้วไปคิดไปซ้ำๆย้ำๆเรื่องนั้นน่ะกับชีวิตคุณ เพราะไม่งั้นมันจะกลับไปที่คลื่นเดิมกลับไปที่ความคิดของการขาดแคลน ไม่ได้ไปที่ความคิดของการพัฒนาอย่างนี้ค่ะมันก็จะแบบ เนี่ยดังนั้นเหมือนกัน อยากได้อะไรอยากถูกหวยอยากธุรกิจร่ำรวยอยาก อะไร ได้คู่ชีวิตดีๆ ถามตัวเองก่อนว่าไปเสพเรื่องเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต มากพอหรือยัง จนตัวเองมันเชื่อจนตัวเองแบบมันอยู่ในคลื่นนั้นน่ะ นะคะ อันนี้กลั่นกรองในช่วง 2-3 เดือนนี้นะที่เงียบๆไปนี่คือ ได้ไปฟังแล้วก็ มันเหมือนตกตะกอนนะเอา เหมือนร่อนทองอะแล้วเอาทองมาบอกเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ว่าเพชรว่าทองมันเป็นแบบนี้ที่เราได้มานะคะดังนั้นก็ อยากเป็นอยากทำอยากมีแบบไหนก็พาตัวเองไปอยู่ในคลื่นแบบนั้นซึ่งปัจจุบันนี้มันง่ายมากอันนี้บ๊อบพรอกเตอร์นี่เขาเกิดอยู่ทันในช่วงที่มันมีดิจิตอลเข้ามาแล้วเนาะเขาบอกว่าง่ายมากเลยแล้วยิ่งมีโทรทัศน์มีการแชร์ภาพความร่ำรวยให้คุณได้เห็นง่ายๆแบบเนี้ย มันง่ายกว่าพาตัวเองไปนั่งโรงแรมอีกนะ มันก็แค่ ไปดูอ่ะ เพราะว่าหนึ่งช่องทางในการรับ พลังงานเราก็คือใช้ดวงตาดูก็ได้ใช่ไหม มันก็ได้รับแล้วยุคนี้มันง่ายมากๆนะคะดังนั้นฝึกกันฝึกมาฝึกด้วยกัน ยามนี้อันก็ต้องฝึกตัวเองเหมือนกันนะคะแล้วเพื่อนๆที่มีโอกาส ได้รู้เรื่องแบบนี้ได้มีโอกาสได้เข้าถึงข้อมูลแบบนี้ก็ฝึกไปด้วยกันนะคะมันไม่ใช่ ลิขสิทธิ์ของใครที่ใครจะเอา ของกันและกันไปอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเลยการตื่นรู้หรือว่าการแบบ awareness เนี่ยมันเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลที่จะทำให้กับตัวเองนะคะเดี๋ยวควรจะเข้าปั๊มเติมน้ำมัน จริงๆจะไปฉี่ <laughs> กินน้ำเยอะแล้วปวดฉี่นะคะ ยังไม่เติมดีกว่าไปฉี่กัน นะคะก็ให้เพื่อนๆ awareness yourself นะคะแล้วก็ ไปเสพเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเหมือนบ๊อบพล็อกเตอร์จริงๆโอ้ยคุณ มันดีมากๆเนาะที่เราเกิดในยุคเนี้ย ที่เรารู้เราแบบได้ ดูได้ข้อมูลเหล่านี้สวัสดีค่ะพี่ยูดีเนาะ ก็ เมื่อวานมีคนมาถาม หนามเตอร์ขอบคุณมากที่ <coughs> ไปพูดเรื่องดูดวงในไลฟ์ตัวเอง มีคนมาถามดูดวงกับดิฉันนะคะ เริ่มเปิดรับแล้วนะคะเพราะว่างานหลักไองานที่รับมาตอนนี้เริ่มเสร็จแล้วถ้าใครอยากดูดวงทักมาได้นะคะโปรสำหรับวันนี้นะคะปกติคุณอ่านดูในราคา899เนอะ โปรสำหรับไลฟ์นี้เลยนะเมื่อกี้เท่าไหร่ ดูนะคะหนึ่งไพ่หนึ่งแบบในราคาแค่399 บาทหนึ่งแบบนะคะหนึ่งแบบหลายคนที่เคยเป็นลูกค้าดูไพ่หวนเนี่ยน่าจะรู้นะคะหวนให้เลยในราคา399แคปหน้าจอนี้มานะคะแล้วก็ มาทักได้นะคะเปิดไพ่ดูดวงกับครูอันนะคะเป็นเรียกว่าไพ่จิตวิญญาณนะคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ ถ้าใครชอบไลน์นี้แชร์ออกไปนะมันมีความรู้ดีมากแล้วเดี๋ยวจะไปเขียนหัวข้อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยในทางที่ตัวเองรักและชอบนะคะอย่าลืม อยากได้แบบไหนอยากเป็นแบบไหนคุณเลือกใหม่ได้แล้วคุณก็ไปคลุกในแบบนั้นทำ Think and Grow Rich ทำแบบที่ Bob Proctor เขา ฝึกฝนจนตัวเองสำเร็จได้แบบนั้นนะคะไปแล้วค่ะ I love you อย่าลืมนะ399ดูไพ่หนึ่งแบบนะจ๊ะ I love you.